สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนี่เป็นการใช้ analog input นะครับส่วนคลิปนี้จะเป็นการใช้งานในส่วนของ analog output นะครับ วันนี้นะครับผมมีตัวโมดูล analog output อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับก็เป็นตัว เอส บี หนึ่งสองสามสอง เอ คิว นะครับจะมี output แบบ analog นะครับก็คือ หนึ่ง output นะครับซึ่งปกติ พี แอล ซี รุ่นนี้จะไม่มีตัว analog output นะครับผมก็ได้ทำการซื้อตัว signal board ตัวนี้ใส่เข้าไปเพื่อใช้งาน analog output นะครับแต่ถ้าเรามีความต้องการที่จะใช้ ตัว analog หลายๆช่องนะครับก็ต้องซื้อพวก เอส เอ็ม นะครับ เอส เอ็ม จะต่อขยายออกไปด้านข้างนะครับก็จะทำให้เรานี่สามารถใช้ analog output ได้หลายตัวนะครับ ก่อนที่เราจะนำ analog output ไปใช้งานนะครับเราก็ต้องทราบ address output ของตัว Signal Board หนึ่งสองสามสอง เอ คิว นะครับว่า เป็น output นะครับหมายเลขอะไรนะครับผมก็ทำการเช็คนะครับ ก็มาที่ตัว device config นะครับดับเบิลขึ้นมาแล้วก็คลิกที่ตัว Signal Board นะครับเปิด property ขึ้นมาครับ นะครับเราก็จะเจอ channel ศูนย์ นะครับ channel ศูนย์ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ address คิว ดับเบิลยู นะครับ คิว ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับแล้วตอนนี้ analog type นะครับเราเลือกเป็นตัว voltage นะครับก็คือส่งแรงดันออกมา ศูนย์ถึงสิบ โวลต์ นะครับในกรณีที่เราส่งค่าดิจิตอลเข้าไปที่ คิว ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับก็จะมีการแปลงออกมาเป็นในรูปของแรงดัน ศูนย์ถึงสิบ โวลต์นะครับแต่ตัว Signal Board ตัวนี้ก็สามารถส่งกระแสออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับเราก็แค่คลิกเมาส์นะครับเปลี่ยนมาเป็น current นะครับมันก็จะส่งกระแสออกมา ศูนย์ถึง ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับผมขอเลือกเป็น voltage แล้วกันนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ปกติเวลาเราเซตค่านะครับอะไรที่เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องทำการ ดาวน์โหลด device ก็คือตัว hardware config ครับเพื่อให้มัน สามารถทำงานได้ตามที่เราต้องการ โหลดเข้าไปครับ ไม่ต้องสตาร์ทโมดูลนะฮะ ก็ finish ต่อมาเราก็จะมาเขียนโปรแกรมนะครับส่งค่าออกไปที่ตัว Analog นะครับการส่งค่านะครับเราก็ ทำได้ง่ายๆนะครับเราจะลองโดยการใช้คำสั่ง move นะครับมาเป็นตัวจัดการ นะครับ ผมเปลี่ยนตัวที่เป็นคำสั่ง move นะครับ ผมจะ move ค่าดิจิตอลนะครับ เพราะว่า analog output ก็คือเปลี่ยนดิจิตอลให้เป็นสัญญาณ analog นะครับ ออกไปยังตัว output คิว ดับเบิลยู นะครับ แปดสิบ นะครับ ซึ่งเป็น address ของ analog output ของผม ตัวนี้ผมก็ สร้างประกาศตัวแปรมานะครับ หนึ่งตัวเป็น ตัวแปรชนิด word นะครับ ตัวชนิด word word สิบ แล้วกันนะครับ เพื่อส่งข้อมูลดิจิตอลออกไป นะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปครับ นะครับ ก็จัดการรันโปรแกรม Monitor เปลี่ยนข้อมูล เปลี่ยนข้อมูลให้เป็นตัวเลขฐาน สิบหก แล้วกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งค่าดิจิตอลออกไปนะครับ โดยส่งไปที่ สองเจ็ดหกสี่แปด นะครับ ก็คือค่า อนาล็อกตัวค่าดิจิตอลเต็มเลยนะครับ ส่งออกไป นะครับ เราก็จะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพราะว่าเราส่ง ค่าดิจิตอลออกไปที่ คิว ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ มาเป็นตัววัดแรงดันนะครับ ที่ตัว Analog Output นะครับ ตอนนี้ผมก็ เปิดมิเตอร์มาแล้วนะครับ ผมวัดแรงดันนะครับ ที่ขั้ว เห็นว่าได้ประมาณ เก้าจุดเก้าเจ็ด โวลต์นะครับ ก็เกือบ สิบ โวลต์ จริงๆ สองเจ็ดหกสี่แปด นะครับ ถ้าตามหลักการของเราก็คือจะได้ประมาณ เอ่อ ได้ประมาณ สิบ โวลต์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ ขาดไปนิดหน่อยนะครับ ผมลองเปลี่ยนค่าดู เห็นไหมครับ การใช้งานง่ายมากก็คือส่งค่าดิจิตอลไป แล้วตัว อนาล็อก นะครับ digital to analog นะครับ ก็จะเปลี่ยนค่าให้เป็นแรงดันตามที่เราตั้งไว้นะครับ ผมส่งค่า ดิจิตอลไป หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ก็แปลงเป็นแรงดันได้ สี่จุดหก เก้า โวลต์นะครับ นี่ก็เป็นการใช้งานแบบง่ายๆวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะ นำ ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ย นะครับ ผมจะนำตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมาต่อเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมก็มีสายต่ออินเวอร์เตอร์ นะครับ ก็เอาสัญญาณขั้วบวกที่เส้นสีเหลืองนะครับ มาเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ของ ดี เจ็ดร้อย เข้าขาสอง ขาสองเป็นบวกนะครับ แล้วก็เอาตัวศูนย์นะครับ มาเข้าที่ห้านะครับ เพื่อใช้งานเป็นอนาล็อกในรูปแบบของแรงดันนะครับ เสร็จแล้วผมก็จัดการเซตนะครับ ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับให้ รับสัญญาณควบคุมภายนอกนะครับ รับความถี่จากภายนอกนะครับ ซึ่งการควบคุมผมนี่ผมได้ต่อสวิตช์ควบคุมไว้นะครับสำหรับหมุน forward reverse นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีแรงดันส่งออกมานะครับ ประมาณ สี่ โวลต์นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้ความถี่เราก็วิ่งออกมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวผมลองส่ง สอง เจ็ด หก สี่ แปด ไปนะครับ นะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบเก้า เฮิรตซ์จริงๆก็ประมาณ หกสิบ นะครับ เพราะผมตั้งค่า speed สูงสุดก็คือ หกสิบ เฮิรตซ์ นะฮะอันนี้เราก็สามารถส่งค่าเข้าไปได้โดยตรงเลยนะครับ ง่ายมากนะครับในการใช้งานตัว ANALOG OUTPUT เดี๋ยวเราจะลองทำสเกลดูบ้าง เราจะลองทำสเกลดูบ้าง นะครับ การทำสเกลก็ไม่ยากก็ทำเหมือนเดิม นะครับทำเหมือนเดิม ผมก็ เอาตัว normal กับตัว scale เข้ามานะครับ normal x กับตัว scale เข้ามา scale x ทีนี้ค่าดิจิตอลที่เราเอาเข้ามานะครับ ต่ำสุดก็คือ ศูนย์ สูงสุดก็คือโอ้โทษทีนะฮะ ตอนนี้ ผมต้องการส่งเป็นความถี่ก็คือผมจะต้องป้อนความถี่เข้าไป นะครับ ป้อนความถี่เข้าไปเสร็จแล้วให้ตัว เอ่อ เอ่อ พี แอล ซี เราส่งเป็นแรงดันออกมานะครับ เพราะฉะนั้นความถี่ที่ผมต้องจัดการก็คือต่ำสุดก็คือ ศูนย์ นะครับ สูงสุดก็คือ หกสิบ เฮิรตซ์ นะครับ หกสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ผมให้ตัวแปรเป็น integer แล้วกัน นะครับ ชนิดของตัวแปรเป็น integer เป็น integer นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ค่าที่เอาเข้ามานะครับ ก็คือเอามาจาก เอ็ม ดับเบิลยู สิบ นะครับ เอามาจาก เอ็ม ดับเบิลยู สิบ ผมเอาเป็น เอ็ม ดับเบิลยู สิบ นะครับ ผมขอ move ลบ move ตัวนี้ออก นะครับ ก็คือเอา เอ็ม ดับเบิลยู สิบ เนี่ยมาเป็นตัวปรับค่าความถี่นะครับ ความถี่ แต่ที่พอดีผมมีแท็กเก่าอยู่นะครับ แท็กเก่าอยู่ เดี๋ยวผม rename แท็กแล้วกัน นะครับ เขียนด้วยภาษาไทย ความถี่ ผมจะป้อนความถี่เข้าไป ศูนย์ถึงหกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ให้ตัว อินเวอร์เตอร์ของเรานี้ run นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ส่งออกไปก็แปลงจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เป็น หนึ่ง นะครับ ผม เอาส่งไปยังนะครับพื้นที่หน่วยความจำ address สี่สิบ แล้วกัน นะครับต้องเป็น double นะครับเพราะเป็น real ตรงนี้ก็รับเข้ามาก็คือ เอ็ม ดี สี่สิบ นะครับ ทีนี้ข้อมูลที่เราจะส่งออกไปนะครับนั่นก็คือเราจะแปลงความถี่ให้เป็นค่าดิจิตอล นะครับเพราะค่าดิจิตอลที่ผมต้องการแปลงจากความถี่นะครับก็คือ ศูนย์ถึง สองเจ็ดหกสี่แปด ก็คือค่าสูงสุด นะครับคือค่าสูงสุดนะครับส่วนข้อมูลที่ส่งออกไป นะครับข้อมูลที่ส่งออกไปเราก็ส่งไปยัง ผมยังไม่ส่งออกไปที่ คิว ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับเดี๋ยวผมจะแปลงให้เป็นค่า integer ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ส่งออกไปที่ เอ็ม ดี สี่สิบสี่ ก่อน นะครับ หลังจากนั้นผมก็ เอาคำสั่ง convert มาใช้งาน นะครับ convert ครับ convert ก็คือการแปลงข้อมูลในรูปแบบ real นะครับให้เป็น integer นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลไปที่ คิว ดับเบิลยู แปดสิบ เนี่ย คิว ดับเบิลยู แปดสิบ เนี่ยต้องผมจะส่งเป็นตัว integer เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาตัวสเกลที่เราทำได้ นะครับ copy มา แล้วก็มาวางครับ โอเคทำสเกลเสร็จแล้วนะครับผมก็ดาวน์โหลดโปรแกรมลงไป โหลดโปรแกรมลงไป ตอนนี้สมมติผมต้องการให้ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับตัวอินเวอร์เตอร์นี่ทำงานที่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนี้เป็นเป็น decimal ก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขฐานสิบแล้วกัน ตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะส่งความถี่เข้าไป นะครับความถี่ที่ผมต้องการส่งนะครับผมต้องการส่งความถี่หกสิบเฮิรตซ์ นะครับผมใส่หกสิบเข้าไปแล้วผมกด enter ครับ พอผมกด enter ปุ๊บสังเกตนะครับที่ output ที่เราได้ก็จะเป็น สองเจ็ดหกสี่แปด ตามสเกลค่าดิจิตอลตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าไปที่ตัว พี แอล ซี นะครับแล้วก็จะมีการแปลงเป็นอนาล็อกนะครับผมสั่ง motor run นะครับ ก็จะได้ใกล้เคียงประมาณหกสิบเฮิรตซ์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมทำสเกลไว้ศูนย์ถึงหกสิบเฮิรตซ์นะครับ ค่าดิจิตอลสูงสุดก็คือ สองเจ็ดหกสี่แปด นะครับก็ได้ใกล้เคียงกับหกสิบเฮิรตซ์แล้วผมต้องการให้มัน run ที่ความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ผมก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้ครับ นะครับก็ใกล้เคียงนะครับตกไปประมาณเฮิรตซ์หนึ่ง นะครับ ถ้าต้องการให้ความถี่เป๊ะๆนะครับติดต่อแบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า เนี่ยความถี่จะแม่นกว่านะครับ ให้มันหมุนที่ความถี่สิบเฮิรตซ์ นะครับวิ่ง สิบ เฮิรตซ์ก็ประมาณ เก้าจุดห้าหก นะครับ วิ่งที่ความถี่ หนึ่ง เฮิรตซ์ นะครับก็ประมาณ ศูนย์จุดแปดสอง อย่างนี้นะครับโอเค สำหรับการใช้งานตัว Analog Output ก็ ประมาณนี้นะครับ